หากค่ำคืนที่ผ่านมา หรืออาจจะคืนวันก่อนๆนะครับ มีภาพของบ้านปรากฏขึ้นในความฝัน ขอให้หยุดฟังเรื่องนี้ให้ดี เพราะว่านั่นน่ะอาจไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา แต่มันคือสารบางอย่างที่ถูกส่งมาถึงตัวเราโดยเฉพาะเลย เคยฝันเห็นบ้านกันบ้างไหมครับ อืม อาจจะเป็นบ้านของเราเอง หรือว่าเป็นบ้านแปลกตาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน บางทีก็เป็นบ้านหลังใหญ่โตสวยงาม หรืออาจจะเป็นเรือนโบราณที่ดูเก่าดูขลัง ผมเชื่อว่าความฝันลักษณะนี้นะครับ หลายคนคงเคยเจอกับตัวเองมา ตามศาสตร์โบราณของไทยเราเนี่ย ความฝันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่มันคือสัญญาณ เป็นสารที่ถูกส่งมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวบางอย่าง ที่มันเชื่อมโยงกับชะตาชีวิตของเราโดยตรงเลย เอาละครับ เรามาดูกันที่ความหมายแรก เงาสะท้อนของชีวิตจริง ความฝันนี้นะครับ มันกำลังบ่งบอกถึงความกังวลที่อยู่ในใจของเรา คือถ้าหากว่าเราฝันเห็นบ้านในช่วงนี้มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันกำลังสะท้อนถึงความกังวล ความเครียดที่มันสะสมอยู่ หรืออาจจะเป็นปัญหาที่เรายังหาทางออกไม่ได้สักที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินที่มันหนักอึ้ง หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพที่น่าเป็นห่วง ทั้งของตัวเราเอง แล้วก็ของคนในครอบครัวด้วย ก็ต้องยอมรับความจริงกันนะครับว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้ ความฝันนี้มันปรากฏขึ้นมาก็เพื่อจะมายืนยันสภาวะที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่นั่นเอง แต่ แต่จงรู้ไว้นะครับว่า ความฝันนี้ไม่ได้มาเพื่อตอกย้ำความทุกข์ของเรานะ แต่มันกลับเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญแห่งโชคชะตากำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า สิ่งที่ฟ้าดินต้องการจะบอกเราก็คือ หากเราสามารถอดทน และก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ชีวิตของเราก็มีโอกาสที่จะพลิกฟ้าพลิกดินเลยนะครับ จากร้ายให้กลายเป็นดีแบบสิ้นเชิง ความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ให้คิดซะว่ามันคือบททดสอบสุดท้าย ก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ทีเนี้ยนอกจากเรื่องจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วเนี่ย ในความฝันเห็นบ้าน มันยังมีความหมายอีกอย่างหนึ่งซ่อนอยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของโชคลาภแต่ว่ามันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่นะครับ ว่าโชคลาภก้อนใหญ่นั้นน่ะมักจะมาพร้อมกับภาพของบ้านโบราณ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไทยเก่าแก่ หรือบ้านลักษณะไหนก็ตามที่ดูแล้วมันขรึมขลังจำไว้นะครับ ยิ่งเก่าเท่าไหร่ สัญญาณแห่งโชคก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้น ก็เคยมีเรื่องเล่าขานกันมานะครับ ถึงคนคนหนึ่งที่ฝันเห็นเรือนโบราณ แล้วก็ได้รับโชคใหญ่ ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านบาท พลิกชีวิตไปในพริบตาเดียวเลย เรื่องแบบนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่อย่าได้ลบหลู่ เพราะนี่คือศาสตร์โบราณที่สืบทอดกันมาเนิ่นนาน และสำหรับเลขมงคลที่มากับความฝันเห็นบ้านนั้น ตามตำราท่านได้ให้ไว้ก็คือ เลขศูนย์และเลขสอง เอาล่ะ เมื่อเราได้รับสัญญาณมาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะทำยังไง เพื่อให้เรื่องร้ายๆมันผ่านพ้นไป แล้วก็เพื่อต้อนรับเรื่องดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คือความอดทนครับ อดทน ขอเพียงแค่เราประคองใจให้อดทน ก้าวข้ามช่วงเวลานี้ไปให้ได้ แล้วสิ่งดีๆ ที่รออยู่ข้างหน้า มันจะปรากฏขึ้นมาอย่างแน่นอน และก็นอกเหนือจากความอดทนแล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำควบคู่กันไปด้วยก็คือ การหมั่นสะสมบุญ สร้างกุศลเอาไว้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการตอบแทนบุญคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ การกระทำเหล่านี้แหละครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี และทำให้เรื่องดีๆ นั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายนี้ ลองกลับไปใคร่ครวญดูให้ดีนะครับว่า เหตุใด สารจากฟ้านี้จึงถูกส่งมาถึงเราในช่วงเวลานี้พอดี เพราะบางทีเรื่องทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือลิขิตที่ได้กำหนดเอาไว้แล้ว